คุณรู้ไหมคะว่าใน 1 วันเรามีความคิดมากมายกว่า 60,000 ความคิด และเราใช้เวลาทั้งชีวิตกว่า 90,000 ชั่วโมงในการทำงาน แต่ว่าไม่ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหน หลายๆ คนกลับรู้สึกว่าเวลาทั้งหมดนั้นยังไม่พอแล้วก็หมดไฟในที่สุด productivity ที่แท้จริงไม่ใช่การทำงานหนักมากขึ้น แต่เป็นการเริ่มต้นด้วยการทำให้ตัวเองรู้สึกดี 3 เทคนิคง่ายๆ ข้อที่ 1 Energize หรือความสุขจากพลังงานดีๆ 2. Unblock การปลดล็อกสมองโดยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ 3. Sustain หรือการทำงานอย่างยั่งยืนโดยไม่หมดไฟ เพราะ productivity ที่ดีไม่ใช่การทำงานหนักทุกๆวัน แต่เป็นการรักษาสมดุลและรักษาพลังงานในระยะยาว ใครอยากรู้เทคนิคเต็มๆ สามารถหาได้จากหนังสือกดลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้